วันนี้จะพาเพื่อนๆมาไหว้ศาลหลักเมืองกันนะครับ เดินทางมาสะดวกอยู่ก็นั่งรถไฟฟ้าใต้ดินเข้ามาได้นะครับ ลงสถานีตรงท้องสนามหลวงได้เลย แล้วก็เดินมานิดนึงนะครับ อยู่ตรงใกล้ๆเลยท้องสนามหลวงนะครับ ไปเที่ยวพระบรมมหาราชวัง วัดโพธิ์ แล้วก็มีพิพิธสถานแห่งชาติ ตรงด้านหน้าก็จะมีแม่ค้าขายดอกไม้พวงมาลัยนะครับ แต่ผมแนะนำว่าให้มาซื้อด้านใน ก็ได้นะครับ ก็จะเป็นชุดที่ทาง ศาลหลักเมืองเจ้าหน้าที่เขาจัดไว้ให้เลย ก็จะเป็นครบชุดครบเลยนะครับ ราคาก็ไม่แพงด้วยครับ ในชุดก็จะมีหลายอย่างนะครับ เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะ ก็จะมีดอกไม้ มีพวงมาลัย มีน้ำมัน มีธูป เทียน นะครับ แล้วก็ ผ้าสามสีนะครับ เดี๋ยวเรารอก่อน เดี๋ยวเราต่อคิวแป๊บนึงนะครับ ก็ถ้าซื้อด้านในซื้อชุดบูชาจากด้านในก็ช่วยทางศาลหลักเมืองทำนุบำรุงนะครับ ช่วยค่าใช้จ่ายของศาลนะครับ แต่ถ้าซื้อด้านนอกก็ช่วยพ่อค้าแม่ค้านะครับ ก็ในชุดก็จะมีถาด ในถาดนะครับ ก็จะมีธูปเทียน พวงมาลัย ดอกไม้ ผ้าสามสีนะครับ ในชุดก็จะจัดมาให้ครบเลย เนี่ยผมก็ อุดหนุนด้านนอกมาด้วยนะครับ เป็น ดอกไม้ ครับเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราไปไหว้กันจุดที่หนึ่งก่อนนะครับ จุดที่หนึ่งเราไปไหว้ตรงพระนะครับ ตรงนี้จะมีเดินไปหน่อยจะมีศาลานะครับข้างในจะมีพระพุทธรูปอยู่ เราก็ไปไหว้เดี๋ยวก่อนตรงข้างหน้านะครับ มีป้ายคำแนะนำก่อนว่า เราจะไปไหว้ตรงจุดไหนขั้นไหนขั้นจุดที่1 2 3 4 5นะครับ เดี๋ยวนะผมขยับเข้าไปถ่ายใกล้ๆให้เพื่อนๆได้เห็นชัดๆนะครับ นี่ครับตาม ให้ไปไหว้ตามขั้นตอนนี้นะครับ ก็มีคำแนะนำเราก็จะไหว้ได้อย่างถูกหลัก การไหว้ นะครับ ว่าเราจะไหว้ขั้นตอนตรงไหนตรงไหนไปเดี๋ยวเราไปต่อกันครับ